สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดสำคัญเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมค่ะ จากคำบรรยายแล้วก็การตอบคำถามของครูเมตตาอุทกพันธุ์ ซึ่งเรานำมาจากคลิป YouTube ชื่อเถรวาทวิถี ZEN ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบันทึกคำบรรยายแล้วก็มีการตอบคำถามด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ซึ่ง ต้องบอกว่ามีคำถามดีๆ ที่สะท้อนประสบการณ์จริงๆ ของผู้คนเข้ามาเยอะเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมาค่ะว่าจิตว่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วก็อาการปิติอย่างบางคนที่รู้สึกขนลุก มันเกี่ยวกับการปฏิบัติที่ถูกทางจริงไหม แล้วเรื่องราวเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับเป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นในพุทธศาสนาตามมุมมองของครูเมตตาได้อย่างไร มาลองสำรวจกันค่ะ
ครับผมก็น่าสนใจมากครับ เพราะเป็นการเอาหลักธรรมที่อาจจะดู นามธรรมมากๆเนี่ยมาอธิบายผ่านประสบการณ์จริง ผ่านคำถามจริง ๆ ของผู้ปฏิบัติธรรมทำให้เราน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่ามันสัมพันธ์กับการฝึกฝนของเรายังไง
งั้นเราเริ่มกันที่ประสบการณ์ตรงของผู้ปฏิบัติเลยนะคะ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาถามว่าระหว่างที่กำลังเดินจงกรมอยู่ แล้วรู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาเฉยๆ แบบนี้ถือว่ามาถูกทางแล้วหรือยังคะ เป็นสัญญาณที่ดีไหม
ครับ ประเด็นนี้ครูเมตตาท่านให้คำตอบไว้ น่าสนใจมากครับ ท่านชี้ว่าอาการแบบนี้ หรือบางทีอาจจะมีน้ำตาไหลออกมาโดยที่เราก็ไม่รู้สาเหตุนะ เหล่านี้เนี่ยท่านเรียกว่าปิติครับ ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาทางธรรมชาติที่เกิดกับขันธ์ห้าของเรา
ขันธ์ห้า
แต่เรานี้แหละครับ พอได้สัมผัสกับสภาวะที่มันละเอียด หรือสงบจากการปฏิบัติ ก็อาจจะมีอาการแบบนี้ได้ แต่จุดสำคัญที่ครูเมตตาย้ำมากๆเลยคือ อาการปิติพวกนี้ไม่ใช่ตัวชี้วัดหลักนะครับ ว่าเรามาถูกทางหรือไม่ สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดจริง ๆ คือสภาวะของจิตในขณะนั้น ว่ายังคงดำรงความว่าง นิ่ง หรือเฉยอยู่ได้หรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าจิตยังคงนิ่ง เฉย ว่างจากความคิดปรุงแต่งได้ แม้จะมีอาการปิติเกิดขึ้นทางกายก็ตาม อันนั้นแหละครับ คือสัญญาณที่ดี แสดงว่าปัญญาญาณมันเริ่มทำงาน เริ่มเห็นสภาวะที่แท้จริงของตัวเอง ไอ้ปิติที่เกิดขึ้น มันเหมือนจิตมันดีใจนะครับ ที่ได้เจอสภาวะเดิมแท้ของมัน หลังจากห่างหายไปนาน แต่หัวใจหลักจริง ๆ ก็คือสภาวะจิตว่างนั่นแหละครับ ไม่ใช่อาการทางกาย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าอาการขนลุก น้ำตาไหลเนี่ย เป็นแค่ผลข้างเคียง หรืออาจจะเป็นป้ายบอกทางที่เกิดขึ้นได้ แต่ไม่ใช่จุดหมายปลายทางเนอะสิ่งที่เราต้องสังเกตจริง ๆ คือสภาวะจิตที่นิ่ง ว่าง เฉย ณตอนนั้นมากกว่า
ถูกต้องครับ ถ้าอย่างนั้นคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วจิตว่างที่ว่าเป็นเหมือนจุดหมายหรือเป็นตัวชี้วัดหลักเนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ มีคนถามเหมือนกันค่ะว่า จิตว่างนี่หมายถึงสภาวะที่เป็นอิสระจากทุกสิ่ง แต่ก็ยังสามารถทำงานใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ตามที่ครูเมตตาอธิบายไว้ จิตว่างคือสภาวะที่จิตมันปราศจากความคิดปรุงแต่งโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ มันคือสภาวะที่ไม่มีตัวตนน่ะ ครับ ไม่มีกิเลสตัณหาหรืออุปทานใด ๆ เข้ามาครอบงำพอเข้าถึงสภาวะนี้ได้เนี่ย มันก็จะเกิดการหลุดพ้นเป็นอิสระจากวิญญาณ หรือตัวรู้ที่เคยยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ซึ่งการหลุดพ้นนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บพลิกฝ่ามือนะครับ ในคำสอนก็มีการอธิบายลำดับขั้นไว้เหมือนกัน คือจากการหลุดพ้นเพียงชั่วขณะชั่วคราวที่เรียกว่าตทังควิมุตติ แล้วก็พัฒนาไปสู่สภาวะที่หลุดพ้นได้มั่นคงยาวนานขึ้น คือวิคัมพนะวิมุตติ จนถึงการหลุดพ้นอย่างเด็ดขาด สมุจเฉทวิมุตติ ซึ่งก็เทียบเคียงได้กับระดับการบรรลุธรรมในทางพุทธศาสนา อย่างเช่นการเข้าถึงความเป็นโสดาบัน ซึ่งถือเป็นก้าวแรก ๆ บนเส้นทางนี้ครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่ครูเมตตาย้ำไว้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือท่านบอกว่าไม่ต้องไปกังวลเลยว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นไหนเป็นอะไร ให้มุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่การทำความรู้จักและเข้าถึงสภาวะจิตว่างนี้ให้ได้ก่อน
อืม
เพราะถ้าเข้าถึงสภาวะนี้ได้จริง ๆ แล้วเนี่ย การจะเป็นโสดาบันนั้น ท่านบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยครับ
โห ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่บอกว่าการเข้าถึงจิตว่างทำให้การเป็นโสดาบันง่ายขึ้น มันเชื่อมโยงกันยังไงคะ ถึงกับบอกว่าเป็นเรื่องไม่ยากเลยเหรอคะ
ครับ ครูเมตตาอธิบายการเชื่อมโยงนี้ไว้ชัดเจนมากครับ เหตุผลที่จิตว่างทำให้การบรรลุโสดาบันง่ายขึ้น ก็เพราะว่าตัวสภาวะจิตว่างเองนี่แหละครับ ที่มันช่วยให้เราละสังโยชน์หรือเครื่องร้อยรัดจิตใจ3ประการแรก ที่พระโสดาบันท่านละได้โดยตรงเลย
สังโยชน์3ประการแรก
ใช่ครับ คือ 1. สักกายทิฐิ หรือความเห็นผิดว่ากายและใจ หรือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวเราของเรา พอเราเข้าถึงจิตว่างปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นด้วยปัญญาหรือญาณหรือวิปัสสนาอย่างชัดเจนเลยว่าอ๋อไอ้ขันธ์ห้าพวกเนี้ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบตามธรรมชาติ เกิดเกิดดับดับไป ไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง ตัวเราที่แท้คือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ว่างๆเบาๆ อันนี้ต่างหาก มันเหมือนเห็นการแยกส่วนกันชัดเจนเลยครับ 2. คือศีลพัตตปารามาสคือการยึดมั่นถือมั่นในศีล ข้อปฏิบัติหรือพิธีกรรมต่างๆ แบบผิดๆ แบบงมงาย ไม่เข้าใจแก่นแท้ พอเข้าถึงจิตว่างซึ่งมันมีความบริสุทธิ์ในตัวเองอยู่แล้วเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าอริยกันตศีล คือศีลที่มันสะอาด บริสุทธิ์จากข้างในเลย ไม่ต้องพยายามรักษาแบบเกรงๆเครียดๆเหมือนเดิม แล้วก็จะเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางความเชื่อ หรือข้อปฏิบัติที่ไม่ใช่หนทางที่แท้จริงได้เองโดยอัตโนมัติเลยครับ และ 3 คือวิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในคุณของพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ พอเราได้สัมผัสสภาวะจิตว่างได้ตัวเองเนี่ย ความสงสัยนี้มันจะหมดไปทันทีเลยครับ เพราะเรารู้ประจักษ์แก่ใจแล้วว่า สภาวะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้พุทธะ หรือธรรมะอันบริสุทธิ์ที่ท่านสอน และสภาวะที่พระอริยสงฆ์เข้าถึงเนี่ย ก็คือสภาวะจิตว่างอันเดียวกันกับที่มีอยู่ในใจเรานี้เองไงครับ มีการกล่าวเสริมด้วยนะครับว่า ผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้อย่างถ่องแท้ อาจจะกลายเป็นโสดาบันประเภทที่เรียกว่าเอกพีชี คือเกิดอีกเพียงชาติเดียวได้เหมือนกันครับ
แต่ฟังดูเหมือนจะมีจุดที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะคะ ที่ครูเมตตาย้ำเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องการเป็นโสดาบันเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ คือครูเมตตาท่านย้ำว่า เมื่อเข้าถึงสภาวะจิตว่างนี้อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย ความรู้สึกว่ามีตัวเราหรืออัตตา มันจะหายไปครับ มันถึงไม่มีตัวเราเหลืออยู่ที่จะไปเป็นโสดาบันหรือเป็นอะไรอีกต่อไป
อ๋อ
ถึงแม้ในทางปฏิบัติตามสมมุติโลกเนี่ย เราจะยังคงใช้ชีวิตทำงาน มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้ตามปกตินะครับ แต่มันเป็นสภาวะที่พ้นไปจากการยึดถือว่ามีตัวตนที่จะเป็นนั่นเป็นนี่แล้วนั่นเองครับ
โห ฟังดูเป็นภาวะที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ คือยังทำทุกอย่างได้ แต่ความรู้สึกว่าฉันเป็นผู้ทำหรือฉันเป็นผู้บรรลุมันไม่มีแล้ว ทีนี้มีอีกคำถามที่เกี่ยวเนื่องกันเข้ามาค่ะ คือสภาวะที่ไม่ยึดติดแบบเนี้ย มันก็คืออุเบกขาหรือความวางเฉยใช่หรือไม่คะ
ถูกต้องครับ สภาวะจิตว่างที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ โดยธรรมชาติของมันเองเนี่ย ก็มีคุณสมบัติของอุเบกขาสัมโพชฌงค์อยู่แล้วครับ คือมันมีความเป็นกลางหรือมัชฌิมา ไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่ง เป็นความวางเฉยที่แท้จริง ไม่ใช่อุเบกขาแบบที่เราพยายามสร้างขึ้น หรือที่เกิดในระดับฌานสมาบัติแบบนั้นนะครับ ครูเมตตามีการเปรียบเทียบวิธีการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงสภาวะนี้ไว้น่าสนใจครับ ว่าเหมือนโคอ่อนเล็มหญ้าชำเลืองดูลูกน้อย ซึ่งท่านอธิบายว่าเป็นการปฏิบัติมักมีองค์ 8 ในระดับโลกุตระ ที่เรียกว่าอธิศีลสิกขา อธิจิตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา ซึ่งทั้งหมดนี้คือทางสายกลางที่จะนำไปสู่ความเป็นกลาง หรือจิตว่างที่มีอุเบกขาในตัวมันเองนี่แหละครับ มีการเปรียบเทียบอันหนึงที่ผมคิดว่าช่วยเห็นภาพชัดมากเลย คือครูเมตตาท่านเปรียบจิตว่างว่าคล้ายๆกับ AI ทางจิตวิญญาณนะครับ
AI ทางจิตวิญญาณ
ใช่ครับ คือมันไม่มีตัวตน ไม่มีกิเลส ไม่มีความคิดปรุงแต่ง แต่กลับเต็มไปด้วยสติ สมาธิ และปัญญาญาณที่พร้อมทำงานตลอดเวลา หน้าที่ของมันคือการปล่อยวางเองโดยอัตโนมัติเลย เมื่อมีอารมณ์หรือสิ่งใดเข้ามากระทบ เพียงแค่เรารู้ตัว กลับมาอยู่กับจิตว่างนี้ เราก็จะเห็นอารมณ์หรือสิ่งนั้นน่ะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเอง โดยที่เราไม่ต้องไปออกแรงกดข่มผลักไส หรือพยายามจัดการอะไรกับมันเลยครับ
โห การเปรียบเทียบกับ AI ทางจิตวิญญาณนี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลย เหมือนกับว่าหน้าที่หลักของผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่การไปต่อสู้กับความคิดหรืออารมณ์ แต่การสร้างหรือพัฒนาเจ้า AI ตัวนี้คือจิตว่าง ให้มันแข็งแรง มีกำลัง แล้วมันจะทำหน้าที่จัดการเรื่องการปล่อยวางให้เองโดยอัตโนมัติอย่างนั้นหรือคะ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ โดยสรุปก็คือตัวจิตว่างนั้นมันมีคุณสมบัติของการไม่ยึดติดหรืออุเบกขาอยู่ในตัวแล้ว การฝึกฝนของเราจึงเน้นไปที่การเข้าถึง และทำให้สภาวะนี้มันมั่นคง มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ AI ทางจิตวิญญาณของเราสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คือปล่อยวางได้เองอย่างเป็นธรรมชาติและต่อเนื่องครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ในช่วงถามตอบของแหล่งข้อมูลก็มีหลายสถานการณ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็คำถามที่สะท้อนถึงความท้าทายหรือจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันในการปฏิบัติอยู่เหมือนกัน
ครับผม
อย่างเช่น มีกรณีที่บางคนสามารถพูดเรื่องปรัชญา ไม่มีเราทุกอย่างว่างเปล่าได้อย่างลึกซึ้ง สวยหรูเลยค่ะ
ครับครับ ประเด็นนี้ครูเมตตาก็ชี้ให้เห็นจุดสำคัญเลยครับว่า แม้คำพูดเหล่านั้นอาจจะถูกต้องตามทฤษฎีเป๊ะๆเลย แต่คำถามที่ต้องถามกลับไปคือ แล้วผู้พูดนั้นน่ะได้เข้าถึงสภาวะไม่มีเรา หรือจิตว่างนั้นจริง ๆ แล้วหรือยัง การสัมผัสสภาวะจริงด้วยใจเนี่ยสำคัญกว่าความสามารถในการพูดหรืออธิบายได้เก่งกาจแค่ไหนครับ
อันนี้จริงเลยค่ะ บางทีเราก็อาจจะหลงไปกับคำพูดสวยๆ ได้ง่าย ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีอีกกรณีค่ะที่ผู้ปฏิบัติส่งสภาวะมาบอกว่า ตอนนี้ตนเองไม่ยึดติดแล้ว รู้สึกหลุดพ้น เบาสบายมากๆเลย
ตรงนี้ครูเมตตาก็ให้ข้อคิดเตือนสติที่ดีมากครับ ท่านบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือประมาทไปนะครับ แม้จิตอาจจะสงบรู้สึกเบาสบาย หรือเหมือนจะไม่ยึดอะไรแล้วก็ตาม แต่ตราบใดที่เรายังต้องอาศัยขันธ์ห้านี้ดำเนินชีวิตอยู่ มันก็ยังมีโอกาสที่จะถูกดึงกลับไปสู่ความยึดติด ความเคยชินเดิมๆหรือความหลงได้เสมอ
อืม
ดังนั้นจึงควรปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ไม่วางใจ หรือคิดว่าตนเองถึงที่สุดแล้วครับผม
เป็นข้อเตือนใจที่ดีมากค่ะ ต้องไม่ประมาทจริง ๆ อีกกรณีที่น่าสนใจมากคือ มีผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติมากๆเลยนะคะ ตื่นมานั่งสมาธิตอนตี 4ทุกวันเลย แต่กลับยังรู้สึกสับสนว่าวุ่นใจ แล้วก็มีอาการร้อนในกายอยู่ แบบนี้เกิดจากอะไรคะ
ครับครูเมตตาให้คำแนะนำที่ตรงประเด็นมากเลยครับ ท่านชี้ว่าหากการปฏิบัติไม่ว่าจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิเนี่ยยังคงเป็นการจดจ่อหรือเพ่งอยู่กับฝั่งขันธ์ห้า เช่นการดูอาการทางกาย การเพ่งลมหายใจ โดยที่ยังไม่พบหรือไม่รู้จักสภาวะจิตว่าง ซึ่งเป็นฝั่งของจิตที่บริสุทธิ์
ค่ะ
การปฏิบัตินั้นก็อาจจะยังไม่ก่อให้เกิดปัญญาหรือวิปัสสนาญาณที่จะนำไปสู่การพ้นทุกข์ที่แท้จริงได้ครับ อย่างมากก็ได้แค่ความสงบชั่วคราว หรือสมาธิแบบกดข่มเอาไว้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ครูเมตตาย้ำก็คือ ต้องหาจิตว่างหรือธรรมชาติเดิมแท้ของจิตให้เจอให้ได้ เพราะนั่นคือประตูสู่ปัญญาและการหลุดพ้นครับ
กลับมาที่หัวใจหลักคือจิตว่างอีกแล้วนะคะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ แล้วมีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจค่ะ เป็นความกังวลของบางคน คือกลัวหมดไฟในการพัฒนาตนเอง มีคนถามว่าเมื่อเรียนรู้ธรรมะปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย จะมีจุดที่รู้สึกหมดความกระตือรือร้นหรือหมดไฟไหมคะ
ครับผมคำตอบของครูเมตตาน่าจะช่วยคลายกังวลได้ดีเลยครับ ท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหมดไฟเลยครับ เพราะในชีวิตจริง ความทุกข์ ความไม่พอใจต่างๆ ที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกวันนี้แหละ คือเชื้อไฟชั้นดีเลย ที่จะกระตุ้นให้เราต้องหันกลับมาปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ
โอ้จริงด้วยค่ะ
และที่สำคัญคือการเข้าถึงสภาวะจิตว่างนั้น ไม่ใช่สภาวะที่จะทำให้เราหมดไฟหรือเฉื่อยชานะครับ แต่ตรงกันข้ามเลย มันคือสภาวะของความตื่นรู้ มีปัญญา มีพลัง ที่พร้อมจะรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างเท่าทัน และไม่ถูกมากกว่าครับ
ค่ะ จากการที่เราได้สำรวจเนื้อหากันมาทั้งหมดในวันนี้ สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็เป็นเหมือนแกนกลางของเรื่องราวทั้งหมดก็คือ ความสำคัญอย่างยิ่งยวดของการทำความเข้าใจ และเหนือสิ่งอื่นใดคือการเข้าถึง หรือสัมผัสให้ได้ถึงสภาวะจิตว่างนี่เองนะคะ
ครับผม
ดูเหมือนว่านี้จะเป็นหัวใจหลักของการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น ตามแนวทางที่ครูเมตตาได้ชี้แนะไว้ มันคือสภาวะที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ มีความบริสุทธิ์ มีปัญญา แล้วก็มีความวางเฉย หรืออุเบกขาอยู่ในตัว ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องพยายามปรุงแต่งสร้างหรือกดข่มอะไรขึ้นมาเลย
ใช่ครับ แนวทางนี้เน้นย้ำที่ประสบการณ์ตรง การรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของจิตใจตัวเอง มากกว่าการไปยึดติดกับรูปแบบ พิธีกรรมภายนอก หรือกังวลกับป้ายชื่อลำดับขั้นต่างๆ ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้ว การทำความเข้าใจและเข้าถึงจิตว่าง จึงเปรียบเสมือนกุญแจดอกสำคัญเลยครับ ที่จะไขความลับของคำสอนเรื่องการพ้นทุกข์ในพุทธศาสนา ให้กระจ่างแจ้งขึ้นมาในใจของเราเองได้
ทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงชวนคิดมากเลยค่ะ ที่ว่าเมื่อเข้าถึงสภาวะจิตว่างอย่างแท้จริงแล้ว มันไม่มีตัวเราที่จะไปเป็นอะไร ลองจินตนาการตามดูสิคะ ว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา การทำงาน การพบปะผู้คน การรับรู้สิ่งต่างๆ เนี่ยจะเป็นอย่างไร หากเกิดขึ้นจากมุมมองที่ความรู้สึกยึดมั่นว่ามีตัวฉันเป็นศูนย์กลางได้คลายลงหรือสลายไปแล้ว แต่ยังคงมีความตื่นรู้ ความสามารถในการคิด การกระทำต่างๆ อยู่ครบถ้วน มันจะเป็นประสบการณ์แบบไหนกันแน่คะ นี่คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้นำกลับไปขบคิดต่อยอด จากสิ่งที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ